Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ ก็จะพาทำเมนู แกงจืดแตงกวายัดไส้นะคะ นี่นะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ มีวัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ อันนี้เป็นไก่บดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีแตง แตงเนี่ยเราคว้านแล้วนะคะ คว้านไส้ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นหอมหั่นนะคะ ก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือ นี่นะคะ ก็มีเกลือผงปรุงรสดี นี่นะคะ ก็พริกไทย เท่านี้เองค่ะ ก็เพื่อนๆไปติดตามชมนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ไปเลยค่ะ ไปติดตามชมนะคะ เพื่อนๆคะอันนี้คือไก่บดที่เราผสม นะคะ ผสมเครื่องปรุงนะคะ เมื่อกี้นะคะ มีเกลือพริกไทยแล้วก็รสดีนะคะ ก็ ก็จะใส่ลงไปแล้วเราก็จะผสมเข้ากันกับเนื้อไก่บดนะคะ คนๆให้เนื้อมันเหนียวนิดนึงนะคะ ใส่ไป ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปยัดไส้แตงนะคะ นี่นะคะ เหนียวแล้วนะคะเพื่อนเนี่ย เหนียวแล้วนะดูจากความเหนียวนะคะ หนึบหนึบ ค่ะ แล้วนะคะ ได้ที่แล้วกลิ่นก็หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป จะทำยัดไส้แตงนะคะ ไปตามชมนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นแตงที่เราเตรียมเอาไว้ใช่ไหมคะ ก็จะทำการ ยัดไส้นะคะ ตอนนี้ที่เรายัดไส้เราก็ต้มน้ำรอไว้ก่อนนะคะ ต้มน้ำซุปนะคะ ให้มันเดือด ยัดลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆแตงยัดไส้ไก่สับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซุปแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาดูนะคะน้ำซุปเราต้มน้ำเราไว้ก็เดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีเนื้อไก่ที่มันเหลืออยู่เราก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป เหมือนเนื้อ เหมือนเนื้อหมูเด้งใน อี พี ที่เราทำไปแล้วนะคะ แต่นี่เป็นไก่นะคะ ใส่ไป ก็ตามด้วย แตงที่เรายัดไส้ไว้นะคะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือ ต้มจืดนะคะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะเป็นต้มจืดแตงนะคะ ก็เดือดแล้วนะคะแต่ยังไม่สุกนะคะ วันนี้เราก็จะมาปรุงก่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ซุปคนอร์ลงไปนะคะ หนึ่งก้อนค่ะ ใส่ไป เพื่อความเข้มข้นนะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ เกลือนะคะ ทำให้น้ำซุปเข้มข้นขึ้นนิดนึงใส่เกลือลงไป สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ ก็กะดูนะคะเพื่อน ประมาณนี้ ค่ะ มีสีสันนะคะ แล้วก็ ลองชิมน้ำซุปดูนะคะเพื่อนๆ อืม รสชาติน้ำซุป ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอปิดฝาไว้นะคะเพื่อน ปิดฝาไว้ให้เนื้อแตงสุกนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะ น้ำแกงเราก็เดือดได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็เราก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไปให้น้ำซุปมันข้นๆนะคะ นิดนึงค่ะ ตอนรีวิวไม่ได้บอกนะคะว่าจะใส่ไข่ นี่ก็ใส่ลงไปทำให้น้ำซุปมันดู ข้นขึ้นเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ ต้มจืดแตงกวาไก่สับ นี่นะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ อืม น้ำซุปก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมลงไป แล้วครัวพี่ศิริคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Da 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 da.